สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam U S A ค่ะ วันนี้มาเจอเจอกันแบบแปลกๆนะคะทุกคน <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว อืม พาทุกคนมากิน นี่ค่ะทุกคน แป้วนี่ก็คือ แกงเขียวหวานใส่ปลา Rainbow Runner นะคะ ปลา Rainbow Runner ตาโจก็ได้มาจาก พี ไอ หรือฟิลิปปินส์ <laughs> เขาไปทำงานอยู่ฟิลิปปินส์เขาซื้อมาฝาก พอดีเรามียอดมะพร้าวทีนี้ก็เลยมาแกงใส่กันซะเลยนะคะ นึกอยากกินพอดีแล้วนี่ก็คือขนมจีนนะคะ เราจะไม่กินข้าววันนี้ ข้าววันนี้เราจะกินขนมจีนนะคะ แล้วก็จะมีผักผักที่สวนเราเอง อันนี้ก็ผักชีลาว อันนี้ก็คือกวางตุ้ง อันนี้ก็คือผักกาดขาวหรือผักกาดหยอ <laughs> แล้วก็จะมีพริกนะคะ นี่ ก็คือประมาณนี้นะคะ ทุกคนมามากินกัน ไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลง เพราะว่าแกงเขียวหวานเนี่ยเราทำให้ตาโจไปกินกับ เดี๋ยวนั่ง <laughs> ไปตีกันสิ แกงเขียวหวานนี่เราแกงให้ตาโจไปกินกับครอบครัวแกงใช่แกใช่ไหมทีนี้ แล้ววันนี้เราไม่ไป เพราะว่าวันนี้มีงานทำที่บ้านก็เลยไม่ไปก็เลย ตัก ตักไว้กินที่บ้านเนาะ ตักไว้กินที่บ้านให้ตาโจไปกินกับครอบครัวแก โอ้ลมเย็นสบายเลยวันนี้ดูนี่ ข้างหลังเรานี่ก็คือเปนะคะ เปนี้ซื้อมาจากเมืองไทย <laughs> เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน อืม ก็เลยเอาเปมาผูกนอนเย็นๆอยู่ข้างนอกบ้าน เย็นสบายนะคะ ทุกคนนี่ นี่ก็คือ background ของเราเป <laughs> เปนอนกลางวัน แต่มันไม่ได้นอนกลางวันนะทำแต่งาน โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ เราจะพาทุกคนมาชิมว่าจะอร่อยแค่ไหน แต่เราก็ชิมไปแล้วล่ะ หน่อยนึงคลิปที่แล้วกับตาโจตาโจเขาบอกว่าผ่าน แต่ว่า เราต้องมากินกับขนมจีนนะคะ เพราะเราเป็นคนชอบเส้น เราเป็นเด็กเส้น นี่ อันนี้ก็เส้นแห้งเราต้มเอง ต้มแป๊บเดียวนะเนี่ย สาม สามนาที ต้มแค่สามนาทีก็ได้กินแล้ว อันนี้เส้นของ ของญี่ปุ่น อันเนี้ย อืม ญี่ปุ่นเขานำเข้ามา โอเค มานี่เราอุ่นร้อนๆเลยนะคะ โอ้ เป็นแต่แซ่บพี่น้องนี่ มา แซ่บแซ่บ มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะ มา อืม เราก็จะทำยังไงดีเลยเนี่ย อืม แล้วเราก็จะเอาชิ้นปลาก่อนนี่ อันนี้ชิ้นหางนะ ว้า มันนี้เป็นเหี่ย <laughs> ลมขาคุณลม อืม อืม อันนี้ก็คือชิ้นหาง ชิ้นหางแล้วเราเราหางไว้แล้วก็เราก็ชิ้นตัวไว้ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ ชิ้นหางแล้วก็ชิ้นตัว แล้วก็ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เห็นหรือเปล่าคะทุกคน โอ้เรามีไข่นกกระทาด้วยนะ ไม่ใช่ไข่ปลานะ <laughs> ไข่นกกระทาแต่โจเขาอยากใส่ก็เลยเออใส่เข้าไปเลยอ่ะ นี่โอ้ เขามีไข่ปลาเรียวจิ๋วที่เมืองไทยใช่ไหม ที่กลัวมีไข่นกกระทานี่ ไข่ใหญ่ไหมคะทุกคนเนี่ย ไข่ใหญ่ใหญ่ ไข่ปลา ไข่ปลาเรียวกิว <laughs> สมมติเอา อืม นี่ โอ้ น้ำ น้ำ ต้องอย่ามาทางนี้มั่งน้ำ อืม นี่ อืม มาค่ะทุกคนแซ่บๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ประมาณอยู่กวมประมาณเอ่อ สี่โมง สี่โมงครึ่ง อืม สี่โมงครึ่งอาหารเที่ยงของเรา <laughs> ทำนู่นทำนี่ที่บ้านทำงานบ้านวันนี้ วันนี้วันหยุดนะคะ ไม่ได้เปิดร้านทำงานบ้านที่บ้านวันนี้ มากับทุกคนมาลงมือรับประทานกันเลยนะคะ อืม แล้วเราก็จะมีพริกแก้มด้วยนะ เพราะว่าเรา เราจะทำไม่เผ็ดใช่ไหมอืม เราจะทำไม่เผ็ดเราก็จะมีพริกแก้มด้วยนะคะ นี่ ปลาชิ้นเยอะใหญ่เดี๋ยวเราจะเอาปลาไว้ข้างๆก่อนนะคะ อืม เพราะว่าเราจะได้คลุกเส้นเข้ากับน้ำให้ ให้มันเข้ากันก่อนเนาะอืม นี่ เห็นไหมคะทุกคน อืม มาจะมาแซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ มา <laughs> เรียกหลายทีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าอย่าเรียกบ่อย เดี๋ยวหิวด้วย <laughs> แกงเขียวหวานอู้ เส้นนี้ชอบมากเส้นของญี่ปุ่นมันจะนุ่มแล้วก็เหนียว อืม มา นี่ อืม อันดับแรกเราก็จะชิมเส้นเลยนะคะ ชิมเส้นแล้วเราก็จะมีผักแก้มนี้ เตรียมพร้อมผักชีลาว ผักชีลาวก็ปลูกข้างบ้านเรานี่แหละ <laughs> นี่มีผักชีลาวด้วยนะ มามามา อืม อืม แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> อืม หอม นี่เราจะมาลองปลานะคะทุกคน อี พี ที่ผ่านมาเราไม่ได้ชิมปลา ชิมแต่ไข่นกกระทากับตะโจ อืม เราจะมาลองปลา Rainbow Runner นะคะ อืม ปลานี้นะคะทุกคน ปลา Rainbow Runner เนี่ย เขาจะมีเนื้อเขาจะนุ่ม เนี่ย เนื้อเขาจะนุ่ม นุ่มแล้วก็เด้งแล้วก็ฟู นั่นคือ นั่นคือปลา Rainbow Runner ถ้าซื้อ ถ้าซื้อที่เมืองไทยก็แพงเหมือนกันนะปลาเนี้ย อืม ขนาดซื้อที่นี่ยังแพงเลย แต่โจบอกว่าซื้อ สี่สิบสี่ เหรียญมั้งถ้าเป็นเงินดอล เพราะว่าแกซื้อบอกแกซื้อ สี่ร้อย เพโซ ของเงินฟิลิปปินส์เขาเป็นเงินเพโซเนาะ ถ้าเป็นเงินดอลก็ประมาณ สี่สิบสี่ เหรียญ เห็นแกว่านะ อืม อันนี้เราจะมีเส้น มีปลา แล้วก็มีใบมะกรูดที่เราใส่ด้วยนะคะทุกคน มามามา อืม อืม เราก็จะมีผักแก้มนะคะ อืมเข้ากันมาก กินกับผักนี่เข้ากันมากเลยทุกคน อืม โอ้ ตัวป่วนมาแล้ว ตาโจ <laughs> กลับมาแล้วจ้ะอืม เราจะมาลองไข่นกกระทากันนะคะ อืม ตัวป่วนตัวป่วน <laughs> ตัวป่วน ตัวป่วนมาแล้วทำไมกลับมาเร็วจัง ฮะ ไปทะเลน่ะ หาพี่หาน้องทำไมกลับมาเร็วจัง อืม มาแล้ว เมียไม่ไปด้วยกลับบ้านแล้ว <laughs> Why you come home early?
Because I want to come home.
Oh yeah? อืมอันนี้มีพริกมีก็มี อันนี้ก็คือ ยอดมะพร้าวนะคะ ทุกคนมา อืม ยอดมะพร้าวหวานอร่อยมาก อืม อืม ตัวป่วน <laughs> กำลังถ่ายคลิปว่าว่าจะถ่ายคลิปให้เสร็จก่อนแท้ถึงจะกลับมาบ้านใช่ไหม มาเสร็จแล้วตัวป่วน โอ้ว้าว thank you sir อืมซื้อน้ำมาให้เมียด้วย <laughs> I just eat my lunch. Open. What is that that one you doing?
Grape.
Done. And let me try grape then. Let me try your grapes. I never try grapes. อันนี้รสองุ่นชอบเป็นเป็นสองคนเนี้ยชอบตะโจกับยายมารีชอบกินเนี่ยมองโก้มองโก้ชอบมาก อืม
I wanna lay down and sleep. <laughs>
อืม อืม ก็อร่อยอยู่นะ I make my video right now. Ah, that's the Clorox that when I put it there. One. Okay, see you. That's a Clorox. Be careful. Everybody there at the beach?
Yeah, but even the beach, man, is hot. Not a lot of wind blowing. Over here is wind blowing.
Oh yeah. ตัวปวดมาถึงชวนไปดูหนังอีกแล้ว
Hey,
How come how come you not go to the beach until eight o'clock ฮะ <laughs> มาแล้วก็มากวนฉันเนี่ยฮะโอเคเสียเสียอ่าห้อกับโต๊ะตรงโต๊ะแตกยังก็ว่ากันไป เป็นคนง่ายๆกับตาโจเนี่ยอืมเป็นแต่แกเป็นทหารใช่ไหม กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายดูนอนกับพื้น <laughs> เงือด พี่น้องเอ้ยอืมมามากินต่อดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจตาโจแกอืมมาค่ะทุกคน อร่อยต่อ อืมก่อกวนมา ขึ้นง่ายหลายเลยทำไมแกไม่อยู่ทะเลจนถึงทุ่มสองทุ่มไม่รู้ <laughs> เนี่ยถ้าเมียไม่ไปด้วยรีบกลับบ้าน ถ้าเมียไปด้วยนนทุ่มหนึ่งก็ไม่กลับ เป็นอย่างนั้น เป็นโรคติดเมีย อืม คือตาโจ อืม อีเมียเป็นคนขี้รำคาญ อีผัวติดเมีย <laughs> อีเมียชอบอยู่คนเดียว อืม เจอก้างแล้ว อืม เออก้างเจอก้าง อืมเป็นกับผัก อร่อยเข้ากัน อืม นี่ ยอดมะพร้าว คลิปที่แล้วนะคะทุกคนทำกับปลาลาปูลาปูปลาลาปูลาปูก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะเพราะว่าเวลาเราแกงเนี่ย ความความแบบว่า flavor ของปลาแต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่าง rainbow runner เนี่ยมันก็จะอีกรสชาติหนึ่งแล้วก็ลาปูลาปูก็จะออกอีกรสชาติหนึ่งคนละรสชาติ คนไหนมีปลาไหนก็ลองทำดูนะคะ ทุกคนเวลาเราแกงเนี่ย รสชาติของปลามันจะออกมาไม่เหมือนกัน ก็มันจะคนละอย่าง แต่ก็อร่อยเหมือนกันนะลาปูลาปูคลิปที่แล้วอ่ะคลิปที่ผ่านมานู่น แกงเหมือนกันนี่แหละ แกงยอดมะพร้าวใส่ลาปูลาปูอืม ก็จะอีกแบบหนึ่งอร่อยคนละอย่าง อืม อร่อยคนละแบบ เรามีปลาสองชนิดสามชนิด แต่อีสามชนิดนั้นอ่ะ มันเป็นปลาเหมือนปลาจระเม็ดบ้านเราอ่ะ เหมือนปลาเต่าเต้ยอ่ะ อันนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน <laughs> เดี๋ยวรอชมนะคะทุกคน แกได้ปลามาสามชนิด อืม ตอนนี้ทำไปแล้วสองชนิด ชนิดที่สามยังไม่มีไอเดียว่า จะทำอะไรกิน โอ้ลมพัด ผมลมแรงแรง ที่บ้านนะแดดร้อนก็กินอยู่ แต่ว่ามีลมนะ ลมเย็น ลมมันจะผ่านอ่ะ ที่บ้านอ่ะ ลมเพราะว่ามันอยู่ติดป่าใช่ไหมนู่นดูลมในป่าซะก่อน ลมเย็นสบายที่บ้านถึงแดดจะร้อนแต่ว่ามันมีลมเย็นเย็นสบาย เห็นไหมถึงผูกเปไว้ตรงเนี้ย ไว้นอนเล่น ลมเย็นๆอืม อืมกวนแล้ว แล้วก็มานอนข้างๆด้วยนะ เมียอยู่ตรงไหนก็นอนตรงนั้นเงิด อืม ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน มีเสียง <laughs> มีเสียงดนตรีแบบว่า ไม่อยากให้มันเกิดแต่ก็เกิดกลับมาตัวตัวป่วน <laughs> ตัวป่วนของคลิปมาแล้ว อือฮึ นึกว่าแกยังไม่กลับนะ เพราะมันยังหัววันอยู่ นู่นกลับมาแล้ว มันกับผักชีลาวเข้ากันมาก มันก็ว่า น้ำยาขนมจีนใส่ผักชีลาวอะ <laughs> ประมาณนั้น มันจะออกหวานๆหอมๆ อือฮึ ชีลาวนี้ก็มีต้นหนึ่ง กวางตุ้งก็มีต้นหนึ่ง อันนี้ก็มีอย่างมีอย่างละต้น <laughs> ปลูกไว้ อืม อร่อยมาก อยากให้ทุกคนมาได้ลองชิมด้วยกัน ทุกอย่าง ออร์แกนิก <laughs> มี เอฟ ซี เขาคอมเมนต์เข้ามาถามนะ ว่า อย่างเยอะๆเนี่ยมะลิกินหมดไหมกินหมดค่ะ อืม เป็นคนกินเยอะค่ะ <laughs> อืม นี่กินหมดค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ กินหมดเลย อืม เป็นคนกินเยอะค่ะ ไม่ได้จกตาค่ะ ในถาดเนี้ยกินหมด <laughs> เป็นคนกินเยอะ อืม อืม ติดปากหรือเปล่าครับคน อืม กินไปติดปากติดคอ ไม่มีใครกล้าเลี้ยงนอกจากตาโจ อืม คนที่นอนกลนอยู่ข้างๆ กล้าเลี้ยง คนอื่นไม่กล้าเลี้ยงเพราะว่ากินเยอะ <laughs> คนนี้ก็เลี้ยงอยู่มายี่สิบกว่าปีแล้ว <laughs> ตอนแรกเขาไม่รู้ว่ากินเยอะ <laughs> อยู่ไปอยู่มาให้อีนี่กินเยอะ <laughs> แต่ว่า ทำไงได้มันแต่งกันแล้ว <laughs> พอตัวยาก <laughs> ตอนแรกไม่รู้แหม จีบกันใหม่ๆก็กินเหนียมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พออยู่กันแล้วกินไปกระมัง <laughs> ทีนี้พอตัวไม่ขึ้นเพราะมันแต่งไปแล้ว <laughs> คุยสนุกนะคะทุกคน คุยให้มันสนุกสนานไม่ต้องเครียดเนาะวันนี้เป็นวันสบายๆแล้วก็ต้องมีอารมณ์ดีนะนอนคนข้างๆก็นอนโกนนะ ไม่รู้กลับมาเร็วทำไม น่าจะอยู่ทะเล อืม วันนี้เขาไปทะเล ไปหาพี่หาน้องเขาเพิ่งกลับมา ได้กี่วันอ่ะสองสองวันสามวัน ที่อันนี้เป็นวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เนี่ยพี่น้องเขาจะ get together รวมตัวกันแล้วกินข้าวที่ทะเล ที่ทะเลเป็นที่ของน้องสาวแก เขาก็จะไปพักผ่อนหย่อนใจกินข้าว พี่น้องเขาหลายมีหลายคนมีเยอะใช่ไหมเขาก็ทำคนนู้นทำนู้นคนนี้ทำนี้แล้วก็ไปรวมกัน แล้วก็ไปกินที่ทะเล แล้วก็คุยกันสนุกสนานตามภาษาพี่น้อง มารีก็เลยทำแกงเขียวหวานเนี่ยให้แกไปเมื่อเช้านี้ แต่ว่ามารีไม่ได้ไป เพราะว่ามีงานทำที่บ้านเนาะก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยให้แกไปคนเดียว อืม อืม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 สำลักโกนตัวเอง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเพราะว่า อาจจะปิดคลิปก่อนแล้วก็จะมากินต่อให้ <laughs> ยังไม่อิ่มนะไม่ใช่ว่าอิ่มค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ดูแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามาชมนะคะ ทุกคนดูจนจบคลิปโอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ที่เกาะกวมอเมริกานะคะทุกคน